ต่อไปการขับถ่าย ของเสียของเราอ่ะก็จะมีสารประกอบไนโตรเจนก็คือจากโปรตีนเนาะเป็นไนโตรเจน waste สัตว์เซลล์ก็คือต้องขับถ่ายออกไป อันนี้คือขับถ่ายปัสสาวะอะไรพวกนี้นะก็คือพวกยูเรียแอมโมเนียอะไรพวกนี้ สัตว์เซลล์เดียวพารามิเซียม ใช้ contractile vacuole ก็คือ พวกอยู่น้ำจืดพวกอยู่น้ำจืดน้ำเค็มไม่น่ามีไหม จำไม่ได้น้ำจืดอะมีสมดุลในร่างกายเนาะสมดุลเพราะว่าตัวน้ำจืดคือ เดี๋ยวน้ำมันจะเข้ามาในเซลล์มันแล้วเซลล์คือเนื่องจากน้ำภายนอกมันความความจืดอะ แล้วเซลล์มันมีแบบ น้ำจะเข้ามาในเซลล์แน่นอนนะมันก็เลยใช้ contractile vacuole แบบเอาน้ำออกจากเซลล์เยอะๆเพราะอันนี้มันความข้นเยอะไง ฟองน้ำไฮดราแอมโมเนียคือเป็นของเสียแบบประเภทแอมโมเนียเนาะก็ใช้การแพร่แพร่ออกไปหนอนตัวแบนแอมโมเนียเหมือนกันใช้ flame cell flame cell แปลว่าไฟอะ หน้าตามันน่าจะคล้ายไฟมั้ง ออกทางท่อขับถ่ายด้านข้าง flame cell ออกทางท่อขับถ่ายด้านข้างไส้เดือนดินออกเป็นยูเรียแล้วเห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นแอมโมเนียแล้วอันนี้เป็นยูเรีย ใช้ nephridium เข้าไปใน nephrostome ออกทาง nephridiopore จำไม่ได้เหมือนกันคล้ายไตอันนี้เริ่มมีความคล้ายไต nephro neph อะไรนี่แปลว่าแบบไต แมลงมีท่อมัลพิเกียนระบบย่อยอาหารส่วนท้ายของมันอะ ได้กรดยูริกกรดยูริกนี่คือแบบคั้นเอาน้ำออกหมดก็คือมันจะค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยมีน้ำสูญเสียน้ำน้อยดูดน้ำออกหมดเลย นกสัตว์เลื้อยคลานได้กรดยูริกเหมือนกัน ไตสูญเสียน้ำน้อยตัวนี้มันจะดูดน้ำออกเยอะ อันนี้สรุปก็คือแอมโมเนียเนี่ยจะพบในสัตว์น้ำเพราะมันมันมีน้ำเยอะอยู่แล้วยูเรียสัตว์เลี้ยงด้วยนมสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำฉลาม ส่วนกรดยูริกก็คือพวกหอยทากที่มันต้องการน้ำน้อยๆนกแมลงสัตว์เลื้อยคลาน จิ้งจกอะไรมันจะเห็นชัดว่ามันเป็นกรดยูริก สีขาวๆอ่ะจิ้งจกมันจะมีสีขาวๆนั่นเป็นกรดยูริก คนไตเนาะ ก็จะมีกรวยไต cortex cortex คือส่วนนี้ แล้วก็เม medulla คือส่วนนี้ cortex คือเนื้อไตส่วนนี้ ตัวนี้ก็คือ cortex กับ medulla นี่ซูมออกไปเนาะตัว cortex คือส่วนบน medulla คือส่วนล่าง medulla คือส่วนนี้ กรวยไตนี่คือคือไตนี่แล้วฉี่ก็จะออกตรงนี้นะฉี่ออกตรงนี้จืดๆเริ่มต้นก็คือ cortex เนี่ยเริ่มก่อน cortex จะมีการลำเลียง ไปตรงนี้นะช่องตรงนี้สำคัญมาก ช่องตรงนี้ จะแบบมีการกรองเนี่ยฟิลเตอร์กรอง เขาเรียกว่า Glomerulus มั้งตรงนี้มั้ง Absorb Proximal คือแบบระยะใกล้ Secrete Secrete นี่ออกละ คือออกละคือ distal คือไกล Concentrate คือ collecting duct มันจะมี Secrete distal นี่จะดูด ดูดหมดคือโปรตีนกลูโคสไม่ให้หลุดเนาะ โปรตีนกลูโคสจะไม่หลุด ถ้าโปรตีนกลูโคสหลุดออกมาแสดงว่าไตมีปัญหาละ คือดูดกลับไม่ได้ แล้วก็ไตพังตรงตรงนี้ตรงนี้เป็นการเป็นการกรอง Halo ดูดน้ำมาก ตรงส่วน halo ดูดน้ำมาก อันนี้พี่จำไม่ค่อยได้อะ concent แต่น่าจะเกี่ยวกับตรงนี้เนี่ย ตัวนี้กรอง ตัวนี้ส่วนกรอง ตัวนี้ส่วนดูด absorb proximal distal แล้วก็ collecting duct นี่คือจะออกกรวยไตละ ตัวนี้จะออกไปสู่กรวยไตละ ใช่ไหมหน้าตาใช่แหละ สมดุลฮอร์โมน อันนี้หมดละ อันนี้ส่วนขับถ่ายออก สมดุลฮอร์โมน ฮอร์โมนนี้ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเนาะ ฮอร์โมน ฮอร์โมนก็คือ เอ ดี เอช เอ ดี เอช นี่คือชื่อฮอร์โมนเนาะ เอ ดี เอช เนี่ยหยุดปวดฉี่ สำรองน้ำ ต่อมใต้สมองส่วนล่างหลั่ง ตัวตรวจจับคือใช้ความดันเลือดที่ออสโมซิสก็คือสมดุลของน้ำ หยุดปวดฉี่ก็คือไม่ให้ปวดฉี่คือให้เก็บน้ำให้เก็บน้ำไว้ ดูแรงดันออสโมซิสในร่างกายจากเลือด ไฮโปทาลามัส อันนี้จะใช้ส่วนต่อมใต้สมองส่วนหลังไฮโปทาลามัสเหรอ อันนี้จะเกี่ยวกับไฮโปทาลามัสนะที่จะดูเรื่อง เอ ดี เอช S อัลโดส อัลโดสเตอโรน ตัวนี้ต่อมหมวกไต ควบคุมโซเดียม โรคนิ่วคือออกซาเลตสูง กินผักขมชะพู ออกซาเลตสูงทำให้โรคนิ่วคือแบบมีนิ่วค้างอยู่ที่ ค้างอยู่ที่แบบตกตะกอนอ่ะกรดยูริกอยู่ในอยู่ในไตเยอะ อ๋อนี่คือสมดุลฮอร์โมน ฮอร์โมนนี้น่าจะเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องไตนี่มั้ง ผิวหนัง อันนี้น่าจะเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับเรื่องไตคือ เอ ดี เอช เป็นคนควบคุมฉี่เนาะ แล้วก็ผิวหนังการควบคุมอุณหภูมิ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่ง ผิวหนังการควบคุมอุณหภูมิในรูปของเหงื่อ ก็คือระบายความร้อน ตัวตรวจจับคืออุณหภูมิของเลือดที่ไฮโปทาลามัส อ๋อแสดงว่าไฮโปทาลามัสเกี่ยวข้องกับสมดุลของร่างกาย ร้อนก็คือเลือดไหลตามร่างกายมาก ทำให้แบบ มีเหงื่อออกเยอะ กล้ามเนื้อไม่ ไม่หดคลายตัวมาก ขนเรียบ ถ้าหนาวก็คือเลือดจะไม่ค่อยมาอยู่ที่ผิวหนัง มันก็เลยซีด กล้ามเนื้อสั่นเพื่อเพิ่มพลังงานเนาะ ขนตั้งลุกก็คือป้องกันไม่ให้ สูญเสียน้ำอะไรพวกเนี้ย สูญเสียแบบเหงื่อ ระบบหมุนเวียน อันนี้คือ อันนี้คือส่วน ส่วนนี้เสร็จละ ส่วนขับถ่าย กับส่วน อุณหภูมิ